เนี่ยคุณดู TNN New นะครับไมอามี่ทีวีที่อเมริกา
ยอดนิยมด้วย อ่าฮะ เลิศเนาะ
สุดยอดเลย
เรียกได้ว่าเปิดโลกทัศน์กว้างไกลโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์รายเดือนอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
990 บาทเฉลี่ยแล้วเท่าไหร่รู้ไหมเฉลี่ยแล้วช่องละประมาณ20 ตังค์
20 ตังค์
แต่คุ้มมากนะหนึ่งตัวคุณใช้ได้กันตลอดแล้วก็ดูฟรีไม่ต้องเสียรายเดือนใดๆทั้งสิ้นนะคือซื้อขาดเลย
เดือนเดียวก็คุ้มแล้ว ครับ สามารถเก็บช่องที่ดูบ่อยหลายคนกลัวว่าโอ้ยเปิดมาดูเดี๋ยวจะไม่เจอเก็บได้
ครับ อันนี้นะครับดูได้ครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับตอนนี้เขาบอกว่าตัวนี้
นะฮะ ครับ
IVD ตัวเดียวเนี่ยฮะตัวนี้ขายได้แล้วกว่า1
อือฮึ
ล้านชิ้นนะครับทั่วโลก
กว่า 1 ล้านชิ้นทั่วโลก
เป็น best sell one world best seller
โอ้โห
คือขายดีมากตัวนี้นะแต่เมืองไทยเนี่ยนะเพิ่งตกมาถึงท้องนะฮะนะครับ
ครับ
3G ยังไม่มายังไงตัวนี้ไม่ว่าจะเล่นระบบไม่ว่าจะ 3G 2G ก็เล่นได้ทั้งนั้น
3G ชะลอ ได้หมดนะฮะ
นะครับก็ลองดูกันแล้วกันนะครับถือว่าเป็นของดีๆที่เรามาฝากท่านผู้ชมไว้ก็เรียกว่าเป็นการสนับสนุนรายการทางอ้อมเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับผมนะฮะใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปที่
นะ
trendyshop.co ได้ละกันนะครับ
ครับผม ได้เลยนะตอนนี้นะครับไปดูได้เลย
หรือว่าจะสั่งซื้อได้ที่ 0858569592 ได้เลยเช่นกันฮะ
9592นะครับของดีมีไม่มากนักเท่าไหร่นะครับนี่ฮะ
ใช่แล้วครับผม
นี่ให้ดูนะครับของรุ่น
ฮะ
นะ รุ่นนะโภคทรัพย์นะครับนี่ผมให้ดูนะผมต้องขออนุญาตใส่ซองนะใส่ตลับไว้เนี่ยเป็นเกษาของอันนี้ไม่พอดีไม่ได้แตกไว้เนี่ยมาหน่อยหนึ่งเส้นเกษาหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้แต่เดิมนั้นเป็นของคุณอ้วนรอบโลกนะครับซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่โต๊ะ
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวกระจายใช่ไหม อืม โอ้ ฮะ ครับ
อันนี้ของคุณสุวิทย์ได้มาแล้วก็
อืม
นำเส้นเกษาเนี่ยบรรจุไว้ใต้ฐานของพระเก่งทุกองค์เลยแล้วก็รวมทั้งพระปิดตาปลดหนี้เนื้อผงนะครับที่จะเข้าพิธีประมาณสักวันที่ 19 เนี่ยประมาณเนี้ยนะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ 19 นี้ ครับผม
ก็ใครที่อยากได้เก่งนะพวกทรัพย์ก็สอบถามมาที่เป็นก็ได้นอกเวลานะฮะอาจจะไม่จำเป็นต้องเวลานี้คลิกเข้าดู
ครับ ครับ อือฮึ
www ก่อนก็ได้นะครับ
chopra.com ก็ได้นะครับผมอ่ะ
ครับหรืออันนี้ก็ได้นะคือกริ่งนะครับชินบัญชรเพชรกับยสสตอนนี้ก็เปิดจองแล้วนะครับหลายๆท่านนี่ก็ตามมามากเลย
ฮะ ครับ อืม
โดยเฉพาะชุดเหรียญตอนนี้แรงมากเหรียญกับปิตาอุตโมนี่แรงสุดๆเลยนะครับก็มีคนสอบถามเข้ามาเยอะรวมทั้งปรกใบมะขามหน้าใหญ่ด้วยของหลวงปู่บัวนะครับตอนนี้เปิดจองแล้วนะครับแล้วก็หลายๆท่านที่โทรเข้ามาจองไว้ใครจะเอาก็รีบโอนรีบอะไรแล้วกันนะเพราะว่าระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างจะสั้นนิดนึงประกอบพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยประมาณปลายเดือนตุลา29
อืม อืม ครับ อืมฮะ ครับ ครับ
ตุลานี่เองนะครับ
อืมฮะ
ส่วนเข็มขัดงาเข็มขัดกระดูกเนี่ยอันนี้นะแล้วก็เขี้ยวเสือแกะนะครับรวมทั้งพระคำนั้นสัปดาห์หน้า
เป็นขัดงานด้านหน้านี้ ครับ รู้รายละเอียดกัน
ใครอยากจะเป็นเจ้าของรู้ละเอียดแล้วแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วนะครับ
แล้วก็ผมบอกได้เลยว่ามีน้อยและหายากไม่อันเนี้ยไม่มีใครทำมาตั้งแต่สมัยของหลวงพ่อเดิมแล้วนะฮะ
อืม นานแล้วนะ
ไม่บอกครับว่าของเกจิท่านใดพอบอกปุ๊บเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหมดทันที
อ่ะเดี๋ยวหลายคนอยากรู้ครับว่าวันนี้มี
นะ แต่ว่ารายการเราได้ก่อนแน่นอนนะครับเข็มขัดเนี่ยผมบอกได้เลยราคาให้เช่าบูชาตอนนี้ก็คือ
อืม ครับ เท่าไหร่บอกได้ไหม
6999
6999เลย7
6,900 7,000แหละมีตังทอนเป็นเหรียญขวัญถุงให้ด้วยนะครับ
7 นะฮะ
นะแต่เสือเนี่ยเร็วมากตอนนี้เสือตัวใหญ่จริงๆนะเสือตัวใหญ่เนี่ยคนที่จองก็จะหมดแล้วเหลืออยู่แค่น้อยนิดมากเลยนะครับเป็น
อาทิตย์หน้า ครับ อือฮึ อือฮึ ครับผมนี่เป็นรูป
เนี่ยเสือตัวใหญ่นี่ใหญ่นะ
น่ารักใช่
เป็นเสือแกะนะครับตัวใหญ่นะครับแกะเสือใหญ่แกะนะครับก็มีโค้ดมีเลข
ครับ
number 1ถึง11 มีแค่11ตัว
ครับ
ตัวที่หัวของเขาเนี่ยจะบรรจุผงนะครับรวมทั้งเส้นเกศาแล้วก็ตะกรุดทองคำนะครับบรรจุไว้ด้วยเรียบร้อยเลย
ครับ นะฮะ
คือตอนแรกเนี่ยระบุกันบอกตะกรุดเงินบอกไม่เอาทองคำดีกว่า
ไม่เอา อื ม
จะทำทำไมไหนๆแล้วทำแล้วเนี่ยให้มันแบบดีในเรื่องอำนาจบารมีแล้วก็พุทธาภิเษกในวาระที่เรียกว่าเป็นการปราบกำราบ
เนาะ ดีไปเลย ครับ วาระดีเนี่ย ใช่
คือตัวเนี้ยมีไว้เนี่ยผมบอกเสกในเรื่องที่ปราบกำราบเอาเปรียบชาวบ้าน
ครับ ดีจะตายเนาะ
จริงๆเอ้าเดี๋ยวนี้คือบางทีไปทำงานอะไรก็ตามนะหรือ
มันมีคู่แข่งไง
รับใช้อาสาหรือว่าจะไปติดต่อการงานมันต้องแย่งชิงมันต้องแข่งแย่งชิงดีแล้วจะทำไงให้มันชนะก็
เออ ใช่มัน เอานี่แหละ
เสกในเรื่องนี้เลย
นะฮะ
เพราะว่าเสือในเรื่องของอำนาจบารมีคือต้องเหนือกว่าคนอื่นแล้วต้องเสกในเรื่องที่แรงเท่านั้นนะฮะถึงจะใช้ได้นะครับ
เยอะอยู่แล้วเพราะเป็นเสือไง นะฮะ ครับผมเมื่อกี้มี SMS หลายคนถามว่าวันนี้มีรายการอะไรบ้างที่น่าสนใจ
ครับผม เยอะครับผมวันนี้เยอะมากเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่าครับ
ก็ส่งมากันก็แล้วกันนะฮะวันนี้จะแชมป์นี่จะสายสุโขทัยหรือเปล่า
ไปชมกันครับมีอะไรบ้าง
นะครับวันนี้ไม่ได้กักนะที่ไหนส่งมาเยอะก็ได้ไปนะครับตัวนี้ตามนี้เลยนะครับ
ครับ
วันนี้รายการที่1นะ ดีไหมวันนี้มีอะไรบ้างวัตถุมงคลไปชมดีกว่าครับ
นี่เอาเลย มีอะไรบ้างมาชมครับ
วัตถุมงคลวันนี้นะครับผมนะมีเยอะทีเดียวนะครับก็ประมาณ10กว่ารายการแต่ว่ามันมีแค่อย่างละรายการซะส่วนใหญ่
ครับ หลวงพ่อโตด้วยนะ ใช่มีหลวงพ่อโตวัดโบสถ์ชลบุรีด้วยหลวงพ่อกริ่ง
ใช่ครับอันนี้เนี่ยเรามาให้อีกทีหนึ่งก็คือเป็นกริ่งองค์ดำนะครับที่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ท่านเสกไว้
ครับ ครับผม
นานแล้วนะครับซึ่งหลวงพ่อโดวัดนามะตูมเนี่ยเป็นผู้อธิษฐานจิตเป็นประธานในการจัดสร้างแล้วก็ประธานในพิธีนั้นก็จะเป็นของหลวงปู่นาคแห่งวัดระฆังนะประกอบพิธีอันนี้โด่งดังมากในสมัยสงครามโลกสงครามเวียดนาม
ฮะ ครับ ครับ อืม ครับ มีพระชุดหลวงพ่อแลด้วยวัดพระทรงนะฮะ
ใช่ครับ วัด พระทรงวันนี้เนี่ยเรานำเสนอคือเป็นเหรียญนั่งพานนะครับน่าจะเป็นรุ่นแรกนะกระไหลเงินลงยาสวยมาก
ครับ อือฮึ ครับ
สภาพไม่ได้ใช้เลยรวมทั้งเหรียญครึ่งองค์ของท่านเหรียญหล่อนะครับเป็นเนื้อนวะโลหะแท้เลย
อืม ครับ ครับรวมถึง
คู่กันนะครับอันนี้
หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดด้วย
หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดวันนี้มี3ชุดเป็นเนื้อผง2ชุดนะครับแล้วก็เนื้อชุดเหรียญ1ชุดซึ่งชุดเหรียญชุดนี้จะมีความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร
ครับ อือฮึยังไงฮะ
ด้วย ก็คือมีเหรียญด้วยมีผงด้วย4ชิ้น 4ชิ้นเนี่ยไปดูกันเดี๋ยวดูได้เห็นภาพเลยเดี๋ยวจะคงจะรู้นะครับ
โอ้ เลิศ ครับผมหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันครับที่สิงห์บุรี
หลวงพ่อจรัญวัดอภวัน อ๋อไม่มีภาพใช่ไหมอ๋อเข้าใจละ
อ๋อภาพไม่มี yes
งั้นอย่างนี้ดีกว่า
ครับเดี๋ยวค่อยไปดูทีเดียว
เราไปไล่รายการเลยดีเดี๋ยวไปพักชมที่น่าสนใจสักครู่นึงกลับมาพบกันไล่กันในวัตถุมงคลลำดับที่1นะครับ
ครับผม พักสักครู่หนึ่งครับ
ครับ
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย GM ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย VCD ทั่วประเทศ
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับ โทร 0858569592 0858569592 พรรักษารีสอร์ทแอนด์โฮมสเตย์ บรรยากาศสบายๆ สไตล์กันเอง มีห้องพักและอาหารบริการในราคาพิเศษ ผ่านกุยบุรีเมื่อไหร่แวะไปพรรักษารีสอร์ทสนใจจองห้องพักติดต่อ 032-682-656 032-682-656 081-858-2717 081-858-2717
เมื่อกี้มีคนถามมานะครับว่า
ครับ
SMS มากที่สุดประจำวันนี้ได้อะไรอีกครั้งนะฮะ
วันนี้นะครับก็จะได้นะครับเนี่ยครับพระสมเด็จของแม่ชีบุญเรือนนะครับทรงบุญเติมปี 2499 นะครับเป็นพระกรุนะครับ
ครับ ใช่แล้ว ครับ
อันนี้แล้วก็รวมทั้งถุงเขียวเหนียวซับนะครับข่องแม่ชีบุญเรือนยุคพศนี้ 2553 อันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับหลวงพี่อ้วนนะครับวัดอาวุธวิกสิตารามนะครับที่มอบมาแจกในรายการเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นของวันนี้นะครับแล้วก็
ใช คู่กันเลยนะฮะเอาไปคู่กันเลย ครับ ครับ ใช่แล้ว SMS ที่มากที่สุดนะฮะขอเป็น10
ใช่ฮะ
SMS ขึ้นไป
ขึ้นไปแน่นอนนะครับเพราะจะได้มีขั้นต่ำเดี๋ยวนี้ต้องมีขั้นต่ำแล้วนะมาต้องมีบ้างนะครับเหมือนประมูลเลยขั้นต่ำเลยนะแล้วก็อย่าลืมนะฮะสัปดาห์หน้าเนี่ยนะนี่อันนี้เลยมาแล้วนะครับ
ครับ บ้างอะไรบ้างนะ เคาะกันเลยทีเดียว ครับ อันนี้คือ
ตอนเดี๋ยวต้องลดแสงก็คือหนุเข็มขัดนี่เป็นเข็มขัดเลยนะหนุมานนะครับ
ครับ เมื่อกี้ต้องจับต้องเตี่ยวมาก
เสียวๆนะ
เป็นกระดูกจริงไง
คุณเห็นข้อข้อข้างๆไหม
ฮะ
เขาจาน ไม่ซ้ำข้อกันเลยนะ
ดูมีออร่า
อาการ 32
ดูมีออร่านะมีวิ้ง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 
มีฮะก็เสกไปแล้วพิธีใหญ่มากเลยแล้วเดี๋ยวเห็นภาพ
ครับ
สัปดาห์หน้าคุณจะได้เห็นภาพพิธีของชุดนี้นะครับว่าเป็นยังไงรวมทั้งประคำนะครับแดงกับเขียวนะครับเนี่ยฮะ
ครับผม นี่ นี่
แดงแรงฤทธิ์นะเขียวไพลีป่าไพลีนะครับอันนี้นะ
ครับ
มีโค้ดทุกเม็ดนะครับอันนี้นะฮะ
อือหือ
นี่แหละครับมีโค้ดด้วยเห็นไหมตรงตุ่มๆดำๆดีนะฮะ
อืม
จะได้ไม่รู้กันนะครับ
ครับผมอ่ะ
รวมทั้งเขี้ยวเสือด้วยอย่าลืมนะครับเนี่ยฮะ
ใช่แล้วน่ารักมากเลยนี่
เพราะว่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเสกกัน
อืมสวยสวย
อาทิตย์นี้แหละในอาทิตย์หน้านี้แหละนะครับเนี่ยเขี้ยวเสือให้ดูเลยนะครับตัวใหญ่ตอนนี้จะหมดแล้วล่ะแล้วก็เหลือตัวเล็กตอนนี้ก็มีคนถามมาแล้วจริงๆเพราะว่ากรรมการนี้ก็แหลกมีคน
อืม ครับ อ่า นะตัวเล็ก มีคนจองแล้วนี่ อืม
เห็นเขาบอกว่าเท่าไหร่ก็ว่ามาก็ราคาเนี่ยคำนวณไว้แล้วล่ะก็เท่านี้
โอ้โห ครับผม อืม
3699 กับ
3699ทอนบาทหนึ่ง
1299ทอนบาทหนึ่งบาทหนึ่งก็เป็นขวัญถุงด้วยนะครับเป็น
ทอนบาทหนึ่ง นะครับผม
เหรียญขวัญถุงนะไม่เหรียญธรรมดาเป็นเหรียญขวัญถุงที่ฐานจิตมาให้เรียบร้อย
เดี๋ยวพันถุงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรายการวันนี้ว่ามีอะไรบ้างทั้งหมดก่อนแล้วกันนะครับ
ไปชมกันครับผม ครับ
มาเลย
ทำมาแล้วเดี๋ยวมาเลยนะครับวัตถุมงคลวันนี้นะครับชุดนี้เลยพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับย้อนยุคประมาณปี3กว่าหรือ4กว่าแถวๆนี้9 องค์นะครับแล้วก็ชุดของหลวงพ่อเกษมเขมโกชุดหลวงพ่อแลวัดพระทรงนะ1,400นี่เหรียญนวะเลยนะ
ครับ ครับ ครับผมครับ ฮะ
หาไม่ได้แน่ๆนะครับชุดของหลวงพ่อโตนะครับวัดโบสถ์นะครับองค์ละ 1,100 บาทเท่านั้นนะอันนี้เขาส่งมาให้5องค์เท่านั้นเอง
ครับ ครับผม
นะชุดเบี้ยแก้หลวงปู่คำวัดโพปั้มมาพร้อมกับเหรียญของหลวงปู่คำวัดโพปั้มเลยนะครับ
อ่า
แล้วก็ชุดหลวงพ่อโสธรนะครับปี 2497 นะครับเล่มเงินนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ราคามันถูกไงแล้วก็เหรียญนะหลวงพ่อพระไพลีพินาศปี
ครับ อือหือ
07 นะลงยาข้างบนนะที่เหลือแถมหมดเลย
ครับผม
ชุดหลวงปู่เจียวัดกลางบางแก้วครับนะนี่ลูกตัวเบี้ยแก้นะครับหัก
ครับ
ตัวยุคแรกๆนะตัวเล็กตัวแรกเลยแล้วก็ชุดของหลวงพ่อแย้มนะครับ
ครับ
เป็นพระกิ่งรุ่นแรกนะครับแต่ว่าขูดเรียบนะฮะเนื้อนิยมแล้วก็ชุดหลวงพ่อคงนะชุดที่1นะครับนะชุดที่2นะครับเนื้อผงนะครับ
ครับ
1,500 ชุดที่3นะครับ 1,500 เหมือนกันนะครับชุดที่3นะ1 2 3ตอนนี้วัตถุมงคลของท่านแรงมากนะครับ
อืม ครับ
นี่เฉลี่ยกันแล้วเนี่ย4องค์เนี่ยองค์ไม่กี่ร้อยเท่านั้นเองถูกมากเลยแล้วก็ชุดแรกเช่าวันนี้นะฮะ
ครับ ครับเป็น
ต้อนรับ